มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆล่าสุดนะครับเกษตรกรในอเมริกาเนี่ยกำลังจะแย่กำลังจะตุยจากสงครามถั่วเหลืองของจีนกันอยู่แล้วครับไม่พอครับทางรัฐบาลอเมริกานะครับเอาเงินสนับสนุนกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยไปยังอาร์เจนตินาซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงอีกด้วยเกษตรกรก็เรียกว่าเดือดหนักๆนะครับคนจะตกงานอีกเพียบเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับในเกมชวนคุยเรื่องของสงครามถั่วเหลืองนะครับที่ปะทุอย่างหนักเนาะก็คือเป็นมาตรการการตอบโต้ของจีนนะครับที่ตอบโต้ไปยังสหรัฐอเมริกาแล้วก็หมายมั่นว่าไอ้สงครามถั่วเหลืองตรงนี้จะทำลายฐานเสียงของคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับคือเมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่นะครับจีนเนี่ยทำการหยุดนำเข้าถั่วเหลืองจากอเมริกานะเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีเลยทีเดียวซึ่งเขาหันไปซื้อของบราซิลของอาร์เจนตินาแล้วก็อุรุกวัยเพิ่มขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่แล้วเนี่ยพอจีนไปซื้อของจากที่อื่นนะครับทำให้ผลผลิตในอเมริกาเนี่ยจากเกษตรกรตรงนั้นเนี่ยไม่มีที่ไปครับจำเป็นที่จะต้องโถมลงสู่ตลาดท้องถิ่นนะครับพอ supply มันล้นราคามันก็ตกต่ำครับเกษตรกรเนี่ยก็เรียกว่าขาดทุนกันระนาวดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วนะครับจากการสูญเสียตลาดจีนเนาะทำให้การบริโภคเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำลงนะครับรวมถึงนะครับมีความเสี่ยงด้านหนี้สาธารณะที่สูงเติบโตขึ้นอีกทั้งตลาดแรงงานยังอ่อนแออีกด้วยทำให้ภาค real sector เนี่ยนะครับค่อนข้างเปราะบางมากยิ่งขึ้นครับและถ้าพืชพันธุ์การเกษตรของอเมริกาตกต่ำอย่างนี้นะครับการส่งออกชะงักแบบนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องเอาเงินไปอุดหนุนไปอุ้มชูนั่นเองเหมือนในปี สองพันสิบแปด ครับทำให้งบประมาณการขาดดุลเนี่ยก็เติบโตขึ้นแล้วก็ต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นในที่สุดครับและถ้าพูดถึงเส้นการถดถอยของเศรษฐกิจอเมริกานะครับก็มีมากยิ่งขึ้นครับตอนนี้เนี่ยนะฮะธนาคารกลางทั่วโลกบอกว่า จี ดี พี อเมริกาจะโตเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและคนตกงานจะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับเพราะว่าจีนนะครับเป็นคนนำเข้าสินค้าถั่วเหลืองจากอเมริกาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมดในอเมริกาเลยทีเดียวก็คือมากกว่าครึ่งอ่ะส่งไปจีนนะครับคราวนี้มันไปไม่ออกเลยเกิดอะไรขึ้นล่ะก็เละสิครับและเหตุการณ์ล่าสุดนะครับก็มีกูรูคนหนึ่งออกมาบอกว่าไอเหตุการณ์นี้มันจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆครับไม่ใช่แค่เรื่องของจีนตอบโต้อย่างเดียวนะครับแต่เป็นที่รัฐบาลอเมริกาเนี่ยกลับไปสนับสนุนเงินให้กับอาร์เจนตินาที่เป็นคู่แข่งอีกด้วยล่าสุดนะครับรัฐบาลอเมริกาเนี่ยกำลังพิจารณาการให้เงินอาร์เจนตินานะจาก สองหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับให้กลายเป็น สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันคือประเด็นร้อนนะครับถามว่าทำไมฮะเพราะว่าจีนเนี่ยยกเลิกการซื้อถั่วเหลืองของสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับและเขาไปซื้อที่อาร์เจนตินาแทนอันการที่อเมริกาเนี่ยนะครับให้เงินอัดฉีดที่อาร์เจนตินาไปอีกเนี่ยไม่เหมือนกับการไปสนับสนุนคู่แข่งทางอ้อมนะครับทำให้เกษตรกรในอเมริกาเนี่ยนะครับโอ้โหก็ต่างเดือดนะและพออเมริกาให้เงินอาร์เจนตินาไปนะครับคนอาร์เจนก็เข้มแข็งมากขึ้นเนาะแล้วกลับมาตัดราคาได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกลองคิดดูนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะแย่อยู่แล้วเอาเงินไปช่วยคู่แข่งเนี่ยมันน่าไหมฮะและสิ่งที่น่ากลัวที่กูรูท่านนี้เอามาเปิดเผยก็คือว่า จีนนะครับเขาเตรียมตัวตรงนี้เนี่ยมานานแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงรัฐบาลทรัมป์สมัยแรกครับคือจีนเนี่ยเขารู้เลยว่าสงครามทางการค้าเนี่ยจะดำเนินต่อไปนะและจุดอ่อนของอเมริกาเนี่ยก็คือภาคเกษตรกรรมนั่นเองนะถ้าถูกโจมตีตรงนี้ไปเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับดังนั้นจีนทำอะไรฮะจีนก็เลยไปสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับย้ำนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลกที่เปรูครับมันคือการสร้างนะครับพลิกเกมด้านโลจิสติกส์ครั้งใหญ่เลยทีเดียวท่าเรือเปรูเนี่ยเป็น port สำคัญในอเมริกาใต้นะครับดังนั้นเนี่ยทั้งบราซิลอาร์เจนตินาเนี่ยก็ส่งของข้ามไปจีนได้ผ่านท่าเรือนี้แล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับและนี่คือป้อมปราการใหม่ของจีนครับนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจีนเนี่ยนะครับพร้อมรบนะกับการสู้สงครามทางการค้าในระยะยาวแล้วนะครับเขาขาดถั่วเหลืองไปเขาไม่เดือดร้อนนะครับเขาไปตั้งท่าเรือเชื่อมกับอเมริกาใต้นะครับมีพันธมิตรอย่างอาร์เจนูบราซิลราคาถูกกว่าแถมไม่มีภาษีด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดสั่งซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐอเมริกาโดยจีนเนี่ยเป็นศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกลี้ยงฮะถามว่าจะกลับมาซื้อไหมโหยากมากครับเพราะว่าที่นี่เขามีท่าเรือกันหมดแล้ว และการเกิด de-dollarize หรือ deglobalize หรือไม่เอาอเมริกาเนี่ยมันยิ่งหนักขึ้นทุกทีนะครับและเหตุการณ์ล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของรัฐไอโอวานะซึ่งเป็นรัฐที่มีเศรษฐกิจอันดับ สี่สิบเก้า ของประเทศนี่นะครับก็เรียกเป็นรัฐที่เรียกว่าเศรษฐกิจหดตัวครับซึ่งมีแค่ไอโอวาและก็นอร์ทดาโคตาเท่านั้นนะครับที่หดตัวในเวลาแบบนี้ครับเขาฟันธงเลยว่ามันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ครับกูรูท่านนี้ครับคุณล็อบแซนเขาบอกว่ามันทำให้เขานึกถึงวิกฤตฟาร์มในยุค แปดสิบ เลยครับซึ่งเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดของรัฐไอโอวาครับเกษตรกรเนี่ยเจ็บหนักหลายคนจะต้องจบชีวิตตัวเองเลยนะฮะเพราะธุรกิจของเขาเนี่ยล้มนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของรัฐไอโอวาตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าถดถอยอย่างหนักมีการเติบโตที่ติดลบมาแล้วหลายไตรมาสนะครับแล้วก็ยอดจัดเก็บภาษีของรัฐเนี่ยลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและนี่คือตัวเลขเตือนภัยว่า รัฐบาลเนี่ยไม่ควรจะมองข้ามตรงนี้แล้วนะครับถ้าถามว่าคือแล้วเงินเยียวยาล่ะครับทางทรัมป์นี่ก็บอกว่าจะใช้เงินภาษีนำเข้าตัว tariff นะครับมาช่วยเกษตรกรด้านถั่วเหลืองครับแต่คุณรอสแซนเขาบอกว่าสิ่งที่เกษตรกรต้องการเนี่ยก็คือตลาดครับไม่ใช่เงินบริจาคนะครับพวกเขาเนี่ยไม่อยากพึ่งพาเงินของรัฐบาลเขาไม่อยากให้ผลผลิตที่ตัวเองปลูกมาอย่างยากลำบากเนี่ยต้องเน่าในยุ้งฉางครับคือเงินเยียวยาเนี่ยเป็นเสมือนพลาสเตอร์แปะแผลนะครับบนบาดแผลที่แบบหนักหน่วงกว่าที่พลาสเตอร์จะแปะได้นะครับอีกทั้งนะครับเงินสำรองที่ให้มาครั้งที่แล้วเนี่ยนะเงินเยียวยาครั้งก่อนเนี่ยก็แทบจะหมดแล้วครับเพราะว่าการเยียวยาครั้งใหม่เนี่ยอาจจะต้องผ่านสภานะซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะง่อยเปลี้ยเสียขาก็คือผ่านสภาก็ยากมากๆอย่างว่านะครับเกษตรกรเขาไม่อยากจะงอมืองอเท้ารอเงินบริจาคนะอยากจะให้ขายได้จริงๆอยากมีตลาดจริงๆและการที่รัฐไอโอวานะครับเกิดมีปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับทำให้เงินต่างๆนานาที่อยู่ในภาครัฐภาคท้องถิ่นเนี่ยเริ่มไม่มีความไม่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็บ่งบอกถึงภัยปัญหาด้าน local นะครับด้านภายในของอเมริกาแล้วว่าเริ่มมีความแตกแยกครับก็เกิดเป็นเหตุการณ์ประท้วงขึ้นมากมายในหลายพื้นที่กว่า สองพันเจ็ดร้อย แห่งนะครับที่คนอเมริกาเนี่ยเริ่มไม่ไหวกับคุณโดนัลด์ทรัมป์แล้วครับบอกว่า no kings no kings การทำของทรัมป์เนี่ยที่เรียกว่าหาศัตรูไปทั่วนี่นะครับเป็นการทำที่คล้ายๆกับผู้นำเผด็จการครับแล้วก็สร้างความ ปวดร้าวนะครับของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเคสของถั่วเหลืองก็เป็นเคสที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็ไม่แน่ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะศึกครั้งนี้เนี่ยอเมริกาก็เจ็บหนักจริงๆ เละไปทุกที่ครับเอาละครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะเรื่องของการที่จีนนะครับออกมาตอบโต้นะโดยการสร้างท่าเรือเปรูที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเลยนะครับซึ่งท่าเรือเปรูเนี่ยอยู่แถบอเมริกาใต้นะครับมีอาร์เจนตินาบราซิลนะฮะซึ่งเป็นคนที่มีสินค้าโภคภัณฑ์ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วจีนเนี่ยนะครับก็เลยตัดหางปล่อยวัดอเมริกาเลยนะครับจากที่เคยสั่งซื้อถั่วจากอเมริกาสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดครับวันนี้เนี่ยมาหันมาซื้อทางอาร์เจนดีกว่าเพื่อที่จะได้ตัวถั่วเหลืองที่ราคาถูกดีแล้วก็เป็นมิตรกันกลับไปนะครับก็เป็นเทรนด์การลดการพึ่งพาอเมริกาอย่างต่อเนื่องนั่นเองและซึ่งการตอบโต้แบบนี้ทำให้ฐานเสียงของอเมริกาหรือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับต่างที่จะกระทบด้วยนะเนื่องจากเกษตรกรเนี่ยนะครับแหมเป็นฐานเสียงส่วนใหญ่ของคุณโดนัลด์ทรัมป์เลยก็ว่าได้นะครับการที่เกษตรกรเจ็บปวดแบบนี้ก็จุกอกครับไม่พอนะครับทางอเมริกาเนี่ยนะครับได้ทำการอุดหนุนเงินสู่อาร์เจนตินาถึง สองหมื่น ล้าน จะเพิ่มเป็น สี่หมื่น ล้านด้วยนะครับในมุมของเกษตรกรเนี่ยก็ไม่พอใจครับว่าแหมคุณเอาเงินไปสนับสนุนพวกเขาเขาก็เข้มแข็งขึ้นตัดราคาได้มากขึ้นนะสิเขาคือผู้แข่งของเรานะแต่นี่ก็เข้าใจรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลต้องการที่จะดึงอาร์เจนตินาเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในใต้ร่มเงาของทางอเมริกานะครับคือมันเป็นเรื่องการซื้อพันธมิตรกลับคืนมานั่นแหละครับแต่ต้องบอกว่าอเมริกาใต้เนี่ยนะครับอยู่ใกล้อเมริกาก็จริงนะแต่อเมริกาเนี่ยแทบจะไม่ดูแลเลยแถมไปเอาเปรียบพวกเขามาอย่างช้านานนะครับสังเกตจากวิกฤตเศรษฐกิจในอเมริกาใต้เนี่ยก็เกิดจากสหรัฐอเมริกาตลอดเวลาแหละครับแต่วันนี้เนี่ยพี่ใหญ่จีนเนี่ยเข้ามาจีบนะเข้ามาซื้อของนะแถมมาสร้างท่าเรือมาลงทุนให้เนี่ยนะครับก็ไม่แปลกที่พวกอเมริกาใต้พวกนี้เนี่ยจะเออหนีหายไปยังจีนนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาใต้เนี่ยก็โดนแบนโดนคว่ำบาตรเยอะนะเช่นอาร์เจนตินาเวเนซุเอลาแต่วันนี้เขาจะย้ายไปทางจีนเนี่ยแหมก็เหมือนจะมาใยดีมาง้อนะครับซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วไหมฮะอันจากการตอบโต้เรื่องของสินค้าถั่วเหลืองนะครับทำให้รัฐไอโอวาเนี่ยนะซึ่งเป็นรัฐที่เรียกว่าเปราะบางอยู่แล้วนะครับก็ทำให้เปราะบางอย่างหนักเศรษฐกิจเนี่ยถดถอยมาหลายเดือนแล้วเอาผู้คนเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวนะครับเงินสนับสนุนก็เริ่มจะร่อยหรอลงไปเรื่อยๆมันก็เป็นเสียงสะท้อนว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มกระทบจริงๆอย่างหนักหน่วงนะครับนั้นโดยภาพรวมเนี่ยครับอเมริกาเนี่ยกำลังเจ็บปวดเองนะครับจากสงครามทางการค้าที่ตัวเองเริ่มก่อนเนาะก็คือไปหวดจีนก่อนขึ้นกำแพงภาษีก่อนก็กะว่าให้เขาหมอบกะว่าให้เขายอมเขามอบนะครับแต่จีนเองก็เข้มแข็งไม่มอบเลยนะแถมยิ่งตอบโต้กลับหนักขึ้นนะครับทั้งเรื่องของถั่วเหลืองทั้งเรื่องของตัวอุตสาหกรรมแร่ rare earth นะครับก็เรียกว่าแต่ละหมัดเนี่ยเจ็บโดนใจหมดทุกอันนะครับก็คืออย่างแร่ rare earth เนี่ยนะทำให้เทคโนโลยีหรือฟองสบู่ เอ ไอ ของอเมริกาถึงกับแตกเลยนะครับยิ่งถั่วเหลืองเนี่ยทำให้เกษตรกรที่เป็นหัวใจสำคัญของฐานเสียงสหรัฐอเมริกาหรือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็แหกเหมือนกันและแผนนี้เนี่ยวางแผนมานานมากกว่าห้าปีนะครับซึ่งมาฝั่งอเมริกาเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยเนาะก็คือประกาศสงครามการค้าไปตัวเองเนี่ยก็ต้องมาวุ่นวายแก้ปัญหาหลังบ้านแต่จีนเนี่ยเขาแน่นปึกกว่านั่นเองนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่าไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะและถ้าใครอยากจะฟังความรู้เชิงลึกนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์ครับผมมีสัมมนาตัวใหม่นะมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับเป็นสัมมนาอสังหาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอสังหาอยากจะลงทุนปล่อยเช่านะครับใช้เครดิตกู้เงินได้ มุ่งเน้นเป็นการไม่เสี่ยงนะครับก็คือเน้นค่าเช่ามาจ่ายค่าผ่อนราคาดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับถือนานราคาเติบโตขึ้นขยายพอร์ตอย่างต่อเนื่องได้เพราะอสังหาเป็นสิ่งที่คนต้องมีนะครับเพราะทุกคนมีเครดิตเนาะแล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำตอนนี้อสังหาราคาถูกด้วยนะครับค่าเช่าก็ดีครับสนใจนะครับแอดมาที่ LINE แอท Kim Property Live นะครับแคปหน้าจอนี้มาขอสิทธิ์โปรส่วนลดกับแอดมินใน LINE ได้เลยครับเรียนวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สามสิบ แล้วเป็นรุ่นที่คนบอกต่อกันเยอะที่สุดและรับการความพึงพอใจด้วยนะครับใครสนใจแอดมานะสุดท้ายนี้ถือได้กว่าก็รวยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอด LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.